ดูคนดูคนเด้อดูคนเด้อดูคนครับดูคน ยามิน ทรงผมโคตรกวนตีนเลยนะบอกตรงนะ เดี๋ยวจะโดนสักทีวันฉลองเนี่ย
นี่นะ เข้าค่ายมาเดือนกว่าแล้วพี่จะบอกจะเลี้ยงซอยจุยังไม่ได้กินเลยนะ
นะ
ไม่ได้กินอะไรเลย
เอ็งว่าใครเบอร์หนึ่งค่ายนี้เบอร์หนึ่ง
ตึบอ่ะ
ตึ๊บไหม
ตึบ
วันหลองไง
จะตึบจริงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมซื้อฮอนมาให้แก
คือฮอนไหนฮอนเหรอ
ฮอน
แรงมากเลย
ส่งฮอนครูไปแรงวิ่งนี่แรง
เหรอ
วิ่งเวลาซ้อมแบบเตะเป้าลงมาอะไรเงี้ยเราเล่นลงมาโอ้โห
อยู่ไม่ได้เลยใช่ไหม ดูไปหยอกเด็กน้อยอีก
เด็กอะ
ดูดิ เด็กยังหันหน้าหนีนะยามีนนะ วันหลองไง สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หลอง
要不个中，
สวัสดีครับพี่หลอง
啊，这么个了不了？
มาจากประเทศไหนเนี่ยยามีน
我这个
ฮะ
ไอ้แว่นไอ้แว่นไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่ ไอ้แว่นโง่ไอ้แว่นโง่
อ่ะ
ไอ้แว่นโง่ไอ้แว่น
ไอ้แว่นโง่
ไอ้แว่นโง่เจ้าคนละคนละคนละ มึงมันโง่มึงโง่
ยามีนปิดปากทำไมเนี่ย
อะไรพี่
ปิดปาก
เอาดีๆเอาดีๆหลับนะหลับกลางอากาศนะเพื่อนยกมือเดียวเนี่ยยกมือเดียว
เอาดีๆนะยามีน อ่ะ โอ้ยกเลย อ่ะ สวัสดีครับพี่หลอง
我这个小个我
ผมถามนิดนึง
他那个啊是吧？
เมื่อวานเป็นไงเห็นพลกิจกับเก่งกล้าชกกันแล้วเป็นไงเมื่อวานนี้
พลกิจอ่ะเสียเงินเว้ย เสียเงิน
เสียเงินป่ะ
18,000
18,000
เย่
ตกลงเป็นคนทางไหนหน่อยเนาะ
ไอ้เจ้าโจ้จอย ลอง19 บาทเย่
ลอง19
19มา18,000เย่
18,000เลย
เย่
เรียบร้อยดี
ขี้กระตือกเย่
ขี้กระตือกเลย
ขึ้นมาเป็นต่อเย่สุบกันสุบกัน
ไม่
แล้วมาไปลองเย่
ไม่ ถ้าผมถามความรู้สึกพี่หลองนะ
เรียบร้อย
เอาแบบว่าไม่ต้องชั่งน้ำหนัก
มันต้องจำหนักเย่
มีพี่หลอง มีพลกิจ
เย่
มีเก่งกล้า
เก่งกล้าร่างกายดีกว่า
ร่างกายดีกว่า
น้องร่างกายดีกว่า
นะแต่เนื้อตัวก็
เนื้อตัวดีแล้วน้องผอมลงเร็วมากแต่ก่อนน้องยังเกือบ70 โลมั้งเก่งกาจไม่เก่งกาจคู่กันนะ
ใช่ แรกๆเลยนะโคตรอ้วนเลย
เก่งกาจอ้วนมากเห็นไหมเก่งกาจก็ยังอ้วน เก่งกาจน่าจะพอผมแหละน่าจะเกือบ70 กว่ามั้งนะ
ไม่แฟนคลับ FC บอกอยากเห็นพี่หลองไปชกกับเขาบ้างเนี่ยว่าไง
ชกที่ไหนนะ
ที่จิตเมืองนนท์กับชกกับเก่งกล้าหรือว่าพลกิจก็ได้ไม่ต้องชั่งเอา
ก็ได้ครับผมแต่ขอซ้อมมันสัก2 เดือน
ขอซ้อมกันสัก2 เดือน
แล้วขอค่าตัวสัก100,000ได้ไหม
ต้องขอซอเอขอซอเอขอซอเอ
ไม่หรอกครับก็ ดูสภาพร่างกายเราไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวลองซ้อมดูสัก2 เดือนก่อนนะ
นะ
ก็อยากไปต่อยนะที่จิตเมืองนนท์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่สายอันธพาลครับนี่
ไม่โยกนะไม่โยกนะ
ไม่โยก
คือหมดนะใส่ใส่เลยนะ
ใส่อย่างเดียวนะ
ใส่เลย
เราก็ตั้งทรงอยู่แล้วเรามวยซ้ายอ่ะทรงสวยอยู่แล้วนะ
ใจแว่นโง่
ไม่ใช่ตรงผมไม่ตรงอะไรอ่ะถามจริงถามจริง
เมียเปิดไอ้ เนี่ยเปิด สูง
เปิดข้าง
เปิดข้าง
เปิดข้างวางขวดวะเอ้าข้างหลังข้างหลังข้างหลังอะไรเนี่ย
ข้างหลังไว้เมียดึงครับ
ข้างหลังไว้เมีย เอาหันก่อนโอ้ โอ้ดูทรงผมเลยคักขนาด
เวลาโมโหมันดึงไม่ได้มันต้องดึง
เขาพูดถึงดอกเขายีตบนะคุณครูอ่ะ
ครับ
ใหญ่เสียระบบนะอาจารย์นะ
ไม่เสียไม่เสียครับ
ครับ
ก็น้องๆร่างกายดีกว่าแต่ภารกิจเพื่อนร่างกายดี
สภาพสู้จอมโหดไม่ได้
ไม่เห็นเก่งกล้ากลับมาชกแล้ววันฉลองก็อยากคันไม้คันมือไงเมื่อวาน
ดูสภาพ
โอ้ เอาทำนี่แหละครับ ครับผม